วิวัฒนาการเศรษฐกิจของโลก ทำให้การแข่งขันทวีความเร็วเป็นสองเท่า นอกจากต้องพัฒนาเพื่อรักษาตลาด ยังต้องขยายโอกาส เพิ่มขีดความสามารถเพื่ออยู่ในโลกการแข่งขันได้
ท่านผู้ส่งออกใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาในอุตสาหกรรมนะครับในธุรกิจการส่งออกแล้วนี่นะครับ ท่านต้องหาความรู้ เกี่ยวกับเรื่องการส่งออก ท่านต้องรู้นะครับว่า ในตลาดต่างๆในโลกนี้แล้วเนี่ยมีตลาดอะไรบ้างท่านสามารถที่เจาะลึกเข้าไปในตลาดไหนบ้างอันเดียวที่ผมแนะนำก็คือว่า อย่าไปแข่ง กับเรื่องของราคาอย่างเดียว พยายามขายสินค้าที่มันมี value added นะครับศึกษาเรื่องของตลาด สำคัญที่สุดนะครับข้อมูลข่าวสารท่านจะต้องมี จะต้องหาข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง กับองค์กรหรือกับตัวแทนหรือกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมส่งเสริมการส่งออกจะมีข้อมูลต่างๆให้ท่านหรือถ้าท่านต้องการที่จะทำเรื่องของเสื้อผ้าก็ติดต่อสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยก็ได้ถ้าท่านต้องการทำเรื่องของ ซอฟต์แวร์ก็ติดต่อสมาคมซอฟต์แวร์แต่ถ้าต้องต้องการเรื่องของโลจิสติกว่าต้องการความรู้โลจิสติกก็ติดต่อสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยครับ
ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับสิ่งต่างๆที่ หน่วยงานของโลจิสติกทั้งหลายยังขาดแคลนอยู่เนี่ยคิดว่าคงได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมากขึ้น นะครับรัฐบาลคงจะ เข้ามามีมีส่วนร่วม แล้วก็พัฒนานะครับในระบบโลจิสติกเนี่ย น่าจะดีกว่าเดิมน่าจะดีกว่าเดิมเยอะขึ้นครับ
การแข่งขันในโลกเศรษฐกิจปัจจุบัน เน้นที่ประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยต้องมองอย่างเป็นกระบวนการทั้งระบบ ไม่เฉพาะผู้บริหารเท่านั้น แต่รวมถึงผู้บริหารระดับรองลงมา และเจ้าหน้าที่ทุกระดับไปจนถึงฝ่ายสนับสนุน ทั้งหมดนี้เองครับทำให้เรื่องของประสิทธิภาพและประสิทธิผลนั้น เป็นการวัดโดยเปรียบเทียบ ระหว่างกิจการกับกิจการ ระหว่างประเทศกับประเทศ ทั้งหมดนี้มีเรื่องของการวัดค่า ว่าใครมีความเหนือกว่าใครบ้าง ทางด้านการเก็บสำรองวัตถุดิบ ทางด้านการผลิต ทางด้านการบำรุงรักษาเครื่องมือเครื่องจักร และอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิต ในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ให้เกิดความสามารถที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ และสามารถระงับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในองค์กรได้ ผู้บริหารที่มีสายสัมพันธ์ต่อเนื่อง และมีการสื่อสารที่ดีกับเจ้าหน้าที่ทุกระดับขององค์กร คำว่า logistics มีความสำคัญขึ้นทุกที เพราะการวัดค่าในแต่ละกระบวนการที่ได้พูดถึงมาสักครู่นั้น มันคือการวัด สายโซ่การผลิต ที่ยาวไกล จากความคิดจนถึงการได้รับผลตอบแทน ระหว่างนั้นมีขั้นตอนต่างๆมากมายเหลือเกิน ที่ผู้บริหารต้องให้ความใส่ใจ ตัวผู้บริหารสูงสุดคือ Chief Executive Officer ที่เรามักใช้คำว่า ซี อี โอ เป็นคำย่อนั้น จะต้องดูแลทุกขั้นตอนว่า นอกจากการประสานสอดคล้องระหว่างขั้นตอนที่หนึ่งถึงขั้นตอนสุดท้าย จะมีความราบรื่นและมุ่งไปยังประสิทธิภาพและประสิทธิผลแล้ว ยังต้องสามารถมองแยกในแต่ละขั้นตอนได้ด้วย ว่าตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนขององค์กร ตรงไหนที่เป็นจุดเด่นขององค์กร ทำอย่างไรจะเกิดการพัฒนาแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้น และยังมีการยึดโยงเชื่อมประสานกันเป็นหนึ่งเดียวได้ นี่คือการเชื่อมโยงโดยมีหลักการของโลจิสติกส์เข้าไปเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะฉะนั้นผู้บริหารจะต้องมี logistical mind คือมีภาวะจิตแบบโลจิสติก สามารถจะมองเห็นภาพเป็นกระบวนการขั้นตอน ซึ่งผมขอเปรียบเทียบกับภาพยนตร์ครับ ในอดีตนั้นผู้บริหารมองภาพเป็นภาพนิ่ง เป็นชิ้นๆ ไม่บรรจบกัน ไม่ปะติดปะต่อกัน เช่น มองภาพโรงงาน แล้วก็มองภาพหน้าร้านขายของ แต่ลืมคิดว่าสองภาพนี้มันต้องเชื่อมกัน จากการผลิตนั้นอะไรล่ะจะนำไปสู่การขาย แล้วการขายทำอย่างไรล่ะ จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ส่งเสริมยอดขายและผลกำไรของกิจการ และย้อนกลับมาเป็นเลือดที่มาหล่อเลี้ยงสายการผลิตได้ จากภาพนิ่งสองภาพ หรือว่าหลายภาพที่ปะปนกันเนี่ย ปัจจุบันนี้จึงเชื่อมเข้าเป็นภาพเดียวกัน และไหลเวียนต่อเนื่องกัน จึงเรียกว่าเป็นการบริหารงานที่เปรียบเสมือนภาพยนตร์ การบริหารปัจจุบันในระบบโลจิสติก จึงมองได้เหมือนระลอกคลื่น ที่ศูนย์กลางกำหนดขึ้นแล้วจะต้องมีการส่งต่อไปเป็นระยะระยะ จึงจะเกิดการไหลเวียนกันของระบบบริหารอย่างทั่วถึง เพราะนั้นโลจิสติกส์นั้นจึงไม่ใช่เรื่องของเทคนิค ไม่ใช่เรื่องของเจ้าหน้าที่ไม่กี่คน แต่เป็นภาระทางการบริหาร ถ้าท่านต้องการความสำเร็จแห่งองค์กร
นักบริหารธุรกิจค้าปลีกระดับยิ่งใหญ่ของประเทศเคยกล่าวว่า ร้านเล็กๆของเราใส่ใจให้ความสำคัญกับโลจิสติก เพราะวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์หดสั้นลง คู่แข่งของเราปราดเปรียวขึ้น สิ่งที่เราต้องทำให้ได้ก็คือ ดีกว่า เร็วกว่า ถูกกว่า ทำอย่างไรให้เราใช้ทรัพยากรแต่ละหน่วยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ได้ฟังเสียงบุคคลสำคัญนะคะพูดถึงเรื่องของการแข่งขันโลจิสติกส์แล้วก็ supply chain หรือว่าโซ่อุปทานกันไปแล้ว อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะโลจิสติกส์แล้วก็โซ่อุปทานนั้นไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยาก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ด้วยค่ะ แต่ว่าเป็นมุมมองใหม่ๆ จากเรื่องเก่านะคะที่เราจะมาจัดสรรทรัพยากรนะคะในการสร้างสรรค์คุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ แล้วก็การให้บริการกับลูกค้าด้วย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการอุตสาหกรรมในฐานะเป็นผู้ผลิต ผู้ส่งออก เป็น เอส เอ็ม อี เป็นผู้ให้บริการ หรือว่าเป็นแม้แต่ผู้ที่ทำงานในภาครัฐ ก็สามารถที่จะใช้โลจิสติกส์นะคะ แล้วก็โซ่อุปทาน เพื่อให้เกิดประโยชน์กับการทำงานของคุณได้ค่ะ คำภาษาอังกฤษสองคำเป็นที่ฮิตติดปากนักบริหารไทยนะคะ และยิ่งภาครัฐบาลก็ให้ความสำคัญนำมาสร้างเป็นแผนแม่บท เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศ เราก็ยิ่งต้องสนใจกันค่ะ คำแปลของสองคำนี้ โลจิสติกส์ เราไม่ค่อยจะคุ้นเคยกับคำนี้นักนะคะ แต่ถ้าหากันจริงๆในพจนานุกรม หรือว่าค้นกันนะคะให้ลึกจริงๆ จะพบคำภาษาไทยที่แปลจากโลจิสติกส์ว่าเกียกกายค่ะ อย่าแปลกใจเลยค่ะ ใช่แล้วชื่อเดียวกันกับสี่แยกในกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ เพราะว่าโลจิสติกส์เดิมนั้นเป็นศัพท์ทหาร มีความหมายถึงการส่งกำลังบำรุง เพื่อให้กองทัพประสบชัยชนะ แต่ถ้าเราพูดคำว่าเกียกกาย หลายๆคนก็คงจะงงๆนะคะ ในที่สุดภาษานักบริหารเขาก็เลยทับศัพท์กันว่าโลจิสติกส์ ในส่วนของ supply chain ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็คงจะไม่ยากค่ะ เพราะว่าเป็นศัพท์ที่เราเคยเห็นแล้วว่าโซ่อุปทาน และในส่วนของคำสองคำนี้เราจะสามารถเข้าใจง่ายๆได้อย่างไร เราไปฟังกันเลยนะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รุตพนมยงค์ค่ะ
เวลาเราพูดถึง คำว่าโลจิสติกนะครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องทำความเข้าใจกับมันว่าว่าว่ามันคืออะไร ซึ่งเวลาเราพยายามอธิบายคำว่าโลจิสติกโลจิสติกมันก็คือการ